ขอเจริญพรทุกท่าน วันนี้จะพาท่านทั้งหลายไปรู้จักกับเรื่องราวของลิงถวายน้ำผึ้งกัน
สะสมสีทองเรืองเหลืองอร่ามช่างงามจับใจ
เมื่อเราได้มีโอกาสได้ไปไหว้พระที่อินเดีย ถ้าท่านใดไปถึงกูตาคารศาลาป่ามหาวัน นครเวสาลีหรือไผ่สาลีแล้ว เมื่อเข้าไปเสาของพระเจ้าอโศกขนาดใหญ่ โบราณสถานแห่งนั้นเรียกว่ากูตาคารศาลาป่ามหาวัน แต่ว่าป้ายของกรมโบราณคดีเขียนว่าโกนหัว ซึ่งเป็นชื่อเก่า จะเห็นป้าย บอร์ดประชาสัมพันธ์ของกรมโบราณคดีของอินเดีย ที่กล่าวถึงเรื่องราวของลิงถวายน้ำผึ้งต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่นี่ พระสงฆ์หรืออุบาสกอุบาสิกาชาวไทยบางรูปบางท่านที่ไม่ได้ศึกษามาก็อาจจะคิดว่า รัฐบาลอินเดีย น่าจะไม่รู้เรื่องอะไร เพราะเรื่องนี้เกิดขึ้นที่นครโกสัมพี เป็นเรื่องราวที่ลิงกับช้างแข่งขันกันอุปถากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ป่าปาลิเรยกะเมืองโกสัมพีโน่น เลยมองว่าเจ้าหน้าที่เขาเขียนผิดไป ความจริงนั้นมีดังนี้ ป้ายหินทรายแดงที่เขียนไว้นั้นทางเจ้าหน้าที่ยึดตามรายงานของเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮม ที่มาสำรวจในปีพ.ศ. 2405 หรือคริสตศักราช 1861 อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมมาสำรวจนั้นบริเวณแถวนี้ก็รกร้างว่างเปล่า มีแต่เสาของพระเจ้าอโศกตั้งอยู่ แล้วก็แรกเริ่มเดิมทีนั้นตั้งอยู่ท่ามกลางป่าไม้ที่รกทึบอย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพ แต่ต่อมาก็มีชาวบ้านมาสร้างบ้านสร้างเรือนครอบบริเวณแถวนี้ทั้งหมดเลยอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมก็กลัวว่าหลักฐานทางด้านโบราณคดีนั้นจะสูญหายไปจึงขอให้ชาวบ้านได้รื้อถอนออกไป แล้วก็มีการขุดแต่งบูรณะ โดยที่ตัวเขาเองก็ไม่มีพื้นฐานทางด้านพุทธประวัติมาก่อน จึงได้อาศัยค้นคว้าจากหลักฐานทางด้านพุทธศาสนาที่มีการแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้ว โดยที่พระไตรปิฎกเองก็ไม่มีโอกาสได้อ่าน อันเนื่องจากว่าพระไตรปิฎกนั้นยังไม่มีการแปลเป็นภาษาอังกฤษ แต่เขาก็ได้หลักฐานที่สำคัญก็คือบันทึกของพระสงฆ์จีนรูปหนึ่งนั้นก็คือพระอาจารย์เสวียนจั้งหรือพระถังซัมจั๋งนั่นเอง ท่านได้บันทึกไว้อย่างละเอียด เมื่อพระถังซัมจั๋งมาถึงนครเวสาลีในพ.ศ. 1174 ท่านก็บันทึกไว้ว่า จากนี้ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือมีสถูปที่พระเจ้าอโศกมหาราชทรงสร้างไว้ข้างๆมีเสาศิลาสูงประมาณ 50-60 เคียข้างบนมีรูปสิงห์จำหลักอยู่ทางทิศใต้ของเสาศิลามีสระน้ำเป็นสระที่ฝูงลิงกังฝูงหนึ่งช่วยกันขุดถวายต่อพระพุทธองค์ จำเดิมตั้งแต่นั้นมาพระพุทธองค์เคยประทับอยู่ที่นี่ ทางทิศตะวันตกของสระไปไม่ไกลนักก็จะมีสถูปที่ฝูงลิงกังใช้บาตรของพระตถาคตเจ้าปีนขึ้นไปรองรับน้ำผึ้ง ทางทิศใต้ของสระก็จะมีสถูปที่ฝูงลิงกังถวายน้ำผึ้งต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มุมทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือเองก็จะมีรูปลิงกังจำหลักไว้ นี่เป็นข้อมูลจากหนังสือพระถังซัมจั๋งหรือถังซัมจั๋งพิมพ์ครั้งที่2หน้า 286 จากหลักฐานที่อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมอ่านพบในบันทึกนี้จึงได้เกิดความกระจ่างของเรื่องราวความเป็นมาของสถานที่ตรงนี้ที่สำคัญก็คือบันทึกของพระถังซัมจั๋งกับหลักฐานทางด้านโบราณคดีตรงกันเพราะพระอาจารย์เสียนจ้างกล่าวว่าข้างๆสถูปมีเสาหินพระเจ้าโศกปักไว้บนยอดเสาสลักเป็นรูปสิงห์หันหน้าไปทางทิศเหนือด้านหลังของเสานั้นก็จะเป็นสระน้ำที่ลิงขุดไว้ ซึ่งถ้าเรารู้สถานที่จริงมันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนับว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งไม่น้อยเลยทีเดียว เรื่องราวการถวายน้ำผึ้งของลิงนั้นได้ปรากฏในพระไตรปิฎกฝ่ายมหายานฉบับไตโชเล่มที่4เลขที่202ปริเฉทที่47บัณฑิตภาลวรรคมีข้อความเขียนว่าในสมัยหนึ่งมีพราหมณ์ชาวเมืองเวสาลีอยากมีลูก ก็เลยไปถามครูทั้ง6อันมีปุราณกัสสปะเป็นต้น ครูทั้ง6พิจารณาแล้วบอกว่าเธอนั้นคงไม่มีลูกแล้วพราหมณ์คนนี้ก็เสียใจอย่างมาก ก็เลยไปปรึกษากับภรรยาพอดีภรรยานั้นมีเพื่อนเป็นนางภิกษุณี จึงได้ปรึกษากับนางภิกษุณีนางภิกษุณีจึงได้ไปถามพระพุทธองค์ พระพุทธองค์จึงพยากรณ์บอกว่าพราหมณ์ต่อไปท่านจะมีลูกและเมื่อโตขึ้นก็จะได้บวชในทางพุทธศาสนาด้วย พราหมณ์ดีใจมากวันรุ่งขึ้นจึงได้ไปนิมนต์พระพุทธเจ้าไปฉันภัตตาหาร หลังจากเสร็จระหว่างทางก็มีลิงตัวหนึ่งจะเข้ามาเอาบาตรที่พระอานนท์ถืออยู่พระอานนท์ก็ไม่ให้แต่พระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาตให้ลิงนั้นนำบาตรไป ครั้นลิงได้อุ้มบาตรไปแล้วก็เอาบาตรนั้นไปใส่น้ำผึ้งแล้วก็นำมาถวายต่อพระพุทธองค์ พระพุทธองค์มองแล้วก็ไม่รับลิงจึงสงสัยว่าทำไมพระพุทธองค์ไม่รับก็ได้มองเห็นตัวหนอนของผึ้งที่อยู่ในรังจึงตัดสินใจนำเอาตัวหนอนออกทั้งหมดเหลือแต่น้ำผึ้งล้วนๆแล้วถวายใหม่ พระพุทธองค์จึงได้รับลิงดีใจเป็นล้นพ้นกระโดดโลดเต้นพระองค์รับแล้วก็เสวยน้ำผึ้งนั้นต่อมาลิงนั้นก็ได้นำเอาบริวารนั้นมาขุดบ่อถวายต่อพระพุทธองค์ด้วย สระนี้จึงถูกเรียกว่ามกตะสระก็แปลว่าสระที่ลิงขุด เมื่อลิงตายไปแล้วก็ได้มาจุติเป็นลูกของพราหมณ์และเมื่อโตขึ้นก็ได้ออกบวชในพุทธศาสนาจนกระทั่งต่อมาได้กลายเป็นพระอรหันต์ในที่สุด นี่คือเรื่องราวของลิงถวายน้ำผึ้งจากพระไตรปิฎกไตโชของฝ่ายมหายานเราจึงได้เห็นพระพุทธรูปสมัยหลังยุคปาละมีการแกะสลักเรื่องราวของลิงถวายน้ำผึ้งไว้เยอะเลยทีเดียวขอนำมาให้ท่านทั้งหลายได้ดูดังต่อไปนี้ ภาพที่หนึ่งนั้นเป็นภาพแกะสลักลิงถวายน้ำผึ้งต่อพระพุทธองค์ที่ศาลจีรัฐมัธยมประเทศโปรดสังเกตว่าเขาแกะต้นโพเป็นสัญลักษณ์แทนต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเพราะในยุคนี้ไม่นิยมสร้างพระพุทธรูป 2. พระพุทธรูปที่สารนาถทำจากหินดำสมัยปาละ ประมาณพ.ศ. 1400 เศษ สังเกตดูฝั่งทางด้านซ้ายก็จะเห็นรูปลิงกังกำลังถวายน้ำผึ้ง พระพุทธองค์อยู่ แต่ฐานขององค์พระนั้นแตกหักเป็นบางส่วน 3. เป็นเหตุการณ์พุทธประวัติ8ตอน แกะสลักด้วยหินทรายแดงสมัยคุปตะ ที่สารนาถ ประมาณพ.ศ. 900 เศษ ตอนที่อยู่ในวงกลมนั้นจะเห็นว่าลิงยืนถวายน้ำผึ้งเป็นเหตุการณ์ที่เวสาลี 4. เป็นพระพุทธรูปที่เวสาลีปัจจุบันจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์เวสาลี เราจะเห็นภาพแกะสลักรูปของลิงอยู่ทั้งสองตัวที่ด้านล่าง แล้วก็ได้ถวายน้ำผึ้งต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 5. เป็นพระพุทธรูปที่พิพิธภัณฑ์ปัตตนะ นำมาจากเมืองเวสาลีเหมือนกันจะสังเกตเห็นว่าจะมีลิงถวายน้ำผึ้งอย่างชัดเจนเลยทีเดียว 6. เป็นเหตุการณ์พุทธประวัติจากโลริยันตันไก่หุบเขาสวัสดิ์ประเทศปากีสถาน จะเห็นลิงอยู่ทั้งสองฝั่งของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย 7. เป็นพระพุทธรูปจากพิพิธภัณฑ์บริติช ประเทศอังกฤษปางอุ้มบาทโดยสังเกตจะมีบาทอยู่ที่ตักนำมาจากเมืองขยารัฐพิหารจะเห็นลิงอยู่ด้านล่างแกะไว้เหมือนกัน 8. พระพุทธรูปจากพิพิธภัณฑ์วิกตอเรียและอัลเบิร์ตประเทศอังกฤษนำมาจากพุทธคยา จะเห็นภาพแกะสลักลิงอยู่ที่ฐานขององค์พระด้านบนนั้นก็จะมีพระพุทธรูป2องค์แกะไว้ 9 เป็นพระพุทธรูปจากพิพิธภัณฑ์กัลกัตตานำมาจากพุทธคยาเหมือนกัน ฝั่งซ้ายจะเห็นรูปลิงยืนอยู่ถวายบาตรที่ใส่น้ำผึ้งต่อพระพุทธองค์ 10 พระพุทธรูปจากพิพิธภัณฑ์กัลกัตตานำมาจากพุทธคยา ข้างบนก็จะมีเทวดา2องค์ถือดอกไม้โปรยปลาย ฝั่งซ้ายก็จะเห็นรูปลิงยืนถวายบาตรอยู่ 11 พระพุทธรูปจากพิพิธภัณฑ์อสุโตสเมืองกัลกัตตาก็จะเห็นลิงถวายน้ำผึ้งอยู่ข้างล่างเหมือนกัน สรุปว่าเรื่องราวการถวายน้ำผึ้งที่เมืองเวสาลีนั้นเป็นคนละเรื่องกับเรื่องราวที่ลิงกับช้างแข่งขันกันถวายอุปถากต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เรื่องราวที่ลิงถวายน้ำผึ้งนี้มีปรากฏในฝ่ายมหายานเท่านั้น สรุปว่า ลิงถวายน้ำผึ้งและขุดสระถวายเกิดขึ้นที่กูตาคารศาลาเมืองเวสาลี ส่วนลิงกับช้างช่วยกันอุปถากต่อพระพุทธองค์นั้นเกิดขึ้นที่นครโกสัมพีขอเจริญพร